จุดเริ่มนะครับ
ครับ
จุดเริ่มก็คุณวิทย์มหาชนเขียนเพลงนี้
ครับ
นะครับแล้วก็ หารือกันว่า เขาอยากจะทำงาน ถวาย ความอาลัย
ครับ
พระแม่พันปีหลวงซึ่ง
สวัสดีครับ ผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
โอ้คุยกันสบายสบาย
ครับ
ผมเอกอัคคีครับบรรณาธิการบริหารนิตยสาร Powerstar ครับ ก็ตอนนี้ก็ถือว่า เป็นคน อยู่มานานนะ <laughs> พี่ยีนคุ้นหน้าคุ้นตาผมอยู่แล้วอยู่วงการสื่อมา
ครับยินดีต้อนรับ ครับ
ยาวนานนะครับกับสื่อบันเทิงกับข่าวบันเทิง
ครับ
ทีนี้ก็กลับมาฟิตนะเราอยากจะทำให้เพจข่าวออนไลน์ Powerstar เป็นกระบอกเสียงหรือเป็น ทิศทางที่จะนำคนที่ฟังเพลง
ครับ
ไปสู่เรื่องราวที่ดีๆนะครับโครงการหนึ่งที่ผมทราบว่าพี่ยีนศิลาแลงกำลังทำอยู่ก็คือ
เพลงถวายความอาลัย
ถวายความอาลัยพระพันปีหลวงนะครับก็ถือว่าเป็นแม่ของแผ่นดิน
พระพันปีหลวงครับ ครับ ครับ
นะครับที่มาที่ไปโครงการนี้เป็นยังไงครับพี่
จุดเริ่มนะครับ
ครับ
จุดเริ่มก็คุณวิทย์มหาชนเขียนเพลงนี้
ครับ
นะครับแล้วก็ หารือกันว่า เขาอยากจะทำงาน ถวาย ความอาลัย
ครับ
พระแม่พันปีหลวงซึ่ง ทางผมเองนี่มีสตูดิโออยู่แล้ว
ครับ
นะครับก็เริ่มจาก ผม ได้ส่งข่าวพี่ๆน้องๆในวงการเพลง
อ๋อ
ว่าใครที่อยากจะทำเพลง
ครับ
ถวายพระพันปีหลวงถวายความอาลัยพระพันปีหลวงนี้
ครับ
ก็สามารถมาใช้สตูดิโอผมได้ฟรี
โอ้
ครับเพราะ
ปกติคิวเท่าไหร่ถามตรงๆ
ปกติคิวหนึ่งเนี่ย 3,500 ครับต่อคิวก็ 6ชั่วโมง
ต่อคิวนะคิวนี้ 6 ชั่วโมง
ครับแล้วก็6ชั่วโมงที่เหลือก็วันหนึ่งก็ประมาณครับประมาณ
ก็ว่ากันไป
7,000 ครับ
แต่นี่คือฟรีเลย
ฟรีเลยครับฟรีเลยตั้งแต่ผมตอนนั้นที่คุยผมคุยกับทีมงานน้องๆที่อยู่สตูเนี่ย
ฟรีเลย ครับ
ว่า เราจะเปิดให้ใช้ฟรีเนี่ย
ก็คือให้ใช้สตูดิโอนี้ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ครับ
ครับผมหารือกับทีมงาน
ครับ
แล้วเราคิดว่าเราช่วงตั้งแต่วันที่9ถึงวันที่15เนี่ย เราพร้อม แล้วก็พร้อมจะอำนวยความสะดวกให้กับเพื่อนพี่ๆน้องๆในวงการ
เดือนพฤศจิกายน
ครับครับก็คือเปิดให้ใช้บริการฟรีเลยเปิดใช้ฟรีแล้วเราจะมีห้องบันทึกเสียงไว้รองรับ
ครับ
โปรดิวเซอร์ที่เขียนเพลงไว้แล้วไม่มีที่จะบันทึกเสียง เพลงถวายความอาลัยก็สามารถเข้ามาทำงานที่สตูดิโอเราได้
ครับ ครับ คือไม่จำเป็นต้องร้องเพลงนี้หรือว่าเพลงนี้
เฉพาะเพลงที่ถวายความอาลัยไม่จำเป็นต้องเป็นเพลงนี้นะครับ
อ่าฮะ
ครับเป็น
ก็อาจจะทำเพลงมาแล้วเขียนมาแล้วก็ใช้ได้หมด
ทำเพลงมาแล้วใช่ใช่หรือว่านักร้องมีเพลงอยู่แล้ว
อ๋อ ครับครับ
มีดนตรี backing track อยู่แล้ว
ฮะ
ไม่มีที่จะไปบันทึกเสียง
อ่า
ร้องก็สามารถเอา backing track มา
ครับ
แล้วก็มาร้องแล้วเราก็สามารถที่จะใช้ทีมงานเรา mix เสียงกับเสียงร้องนั้นส่งให้คุณได้
ตอนนี้มีนักร้อง ศิลปินที่มาร่วมในโครงการนี้ประมาณเท่าไหร่
เท่าที่อยู่ใน list ที่อัดเสียงที่สตูดิโอผมเนี่ย
ครับ
ประมาณ15ท่าน
15 ท่าน
ครับ 15ท่านตกหล่นท่านใดก็กลับขออภัยไปด้วย
พอจะแย้มๆได้ไหม <laughs>
<laughs> ก็มีพี่หม่ำจกมกนะครับ
อ่าฮะ
คุณพจน์สุวรรณพันธ์คุณวิทย์มหาชน
ครับ
พี่กุลเหลือเฟือ
อ่า
กลุ่มตลกของพี่พลพันลาว
ครับ
อย่างฮะแล้วก็นักร้อง
อืม
อีกหลายท่านเอาอย่างนี้ดีกว่าผมอาจจะ
อ่า คือทั้งวงการเพลงลูกทุ่งทั้งวงการศิลปินตลก
ยังได้ไม่หมด ครับ ครับ
แล้วก็เพลงเพื่อชีวิตเพลงอะไรมาหมดเลย
มาหมดครับมาหมด
ในโปรเจกต์นี้หลังจากที่เสร็จสิ้นเรียบร้อยเนี่ยจะปล่อยให้คนได้ฟังเมื่อไหร่
ผมอัดเสียงเสร็จเนี่ยผมก็ส่งตัวชิ้นร้องงานทั้งหมด
ฮะ
นะฮะส่งต่อไปให้คุณวิทย์มหาชน
ครับ
วิทย์มหาชนก็จะไป เขาเรียกว่าอะไร ประกอบทุกสิ่งอย่างเพราะเขาต้องไปประกอบ วางแผนเกี่ยวกับการถ่ายวิดีโอด้วย
อ๋อมี MV ด้วย
ครับมี MV ด้วยตัวนี้ก็ต้องรอคุณวิทย์มหาชนว่าจะสรุปไปถึงขั้นตอนตรงนั้นยังไง
ครับ แต่ตอนนี้ในส่วนของสตูดิโอเองก็ถือว่าครบแล้ว
ครับ ครบแล้ว
ครบแล้ว
ผมทำงานในส่วนที่ผมตั้งปณิธานไว้เรียบร้อย
ฮะ
คือถ้าเล่าย้อนหลังไปเนี่ยตั้งแต่ท่าน พ่อเสด็จร.9
ครับ
ท่านสิ้นน่ะ
ครับ
ตอนนั้นน่ะปีนั้นน่ะผมก็เปิดให้ใช้ฟรี1 เดือนเลยนะครับ
อืม
ตอนนั้นที่ฟรี1 เดือนเพราะว่า 1ทีมงานตอนนั้นทีมงานผมค่อนข้างจะครบ
ครับ ครับ
แล้วเราสามารถสลับกันออกกันเข้าได้มันก็สะดวกแต่ตอนนี้บางคนต้องออกต่างจังหวัด
อืมครับ อ่าฮะ
ครับก็เลยว่ามันเป็นช่วงหน้างานที่มันทุกคนต้อง
ต้องชุกหน่อย
มันมีอีเวนต์ <laughs> บางคนต้องออกต่างจังหวัดก็เลยว่าเราได้ประมาณนี้แหละตอนที่9ถึงวันที่15เนี่ยกำลัง
<laughs> ครับ
เราเต็มที่ได้เลย
ครับ
24 ชั่วโมงก็ว่ากันได้เลยครับ
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากที่จะบอกกับ คุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เราเป็นลูกหลาน ประสงค์นิกร
ครับ
ในแผ่นดินนี้นะครับ
ครับ
เมื่อ บ้านเมืองเราสูญสิ้น
ครับ
เสาหลักในความกำลังใจ
ครับ
สิ่งที่ผมเชื่อว่าศิลปินทุกคนทำได้ก็คือ ทำงานที่ตัวเองถนัด
ครับ
นะครับและผมเชื่อว่านี่คือสิ่งที่ คุณยีนศิลาแลงแสดงออกได้อย่าง ดีที่สุดแล้วในการพิสูจน์ถึงความเป็น มืออาชีพของการเป็นศิลปินคือใช้งานของตัวเอง มารับใช้พระองค์ท่าน นะครับขอบคุณคุณยีนมากนะครับขอบคุณนะครับ
ครับ อ๋อขอบ พระคุณพี่เอกครับ
และติดตามอย่าลืมนะครับติดตามชมกันไม่นานเกินรอแน่นอน
ครับ
นะครับ